สิ่งก่อนจะไปหลวง เขาน่าจะนอนก่อน
พระท่านใส่ข้าวเหนียวนะ
ว่าหรือเป็นแม่ขาวที่ไปเวียน
ถ้าไม่น่าไม่ใช่ก็จะเป็นมัคคทายกวัดอะเหมือนแบบคนคอยเก็บให้พระไงอะไรเงี้ย
แบบ แบบว่ามาสร้างความคึกคืนไงแต่โดนบังคับไง
ไปรวมด้วยค่ะ
เออก็เลยแบบ
อาชีพหลักแกทำบัวลอย
โยนใส่แบบเป็นเรื่องใหญ่
ไม่เห็นแกตอนทำเหรอทำบัวลอยหนูก็ทำบัวลอย
เดินผ่านนะ
เออว่ะ
แต่เด็ก
นึกภาพออก
แบบ
อ๋อนี่แน่เลย
ที่บอกเป็นวัง
ใช่วังขับพิพิธภัณฑ์ใช่
วังเก่า
อยู่ตรงข้ามวัดที่นี่นะ
ไป
อะไร
อ่ะถึงแล้วเหรอ
ยัง
เนี่ยเหรอร้านกาแฟเนี่ยเหรอ
กาแฟโบราณ
เนี่ย
โบราณ
เนี่ยเหรอ
ใช่
ตลาดสด
เขากินกัน โอ้โหนี่จะมีแรงรถเนี่ย
โอ้ย
ใหญ่ ฮะ
กิน
ก็เหมือน ไอ้นี่ต้มมันไปตาม
ผมอะไรไม่รู้
มีนมไหมเหรอ มีนมด้วยเหรอ น่าจะมีนมข้น โจ๊กบ้านเขาเป็นเม็ดดีนะ
อืมรสชาติดี
เหมือนข้าวต้ม
อารมณ์ข้าวต้มทรงเครื่องอะ
ตอน
ที่ดูดิโก้
บราวนี่ชิ้นหนึ่ง
บราวนี่ เป็นรสอะไรอ่ะ
อะโวคาโดเปล่า ไม่ใช่มันอะไรบอมพิงอะไร
ไม่บราวนี่
มันไม่เขียนข้างล่างบราวนี่
บราวนี่ บราวนี่
อ๋อบราวนี่ไอ้ฟักทอง
แอปเปิ้ลตัวเองน่าจะเป็นแอปเปิ้ล
พับพินคืออะไรอ่ะ
บราวนี่ฟักทอง ฟักทอง
ฟักทอง
ไปไหน
ขนมไม่เยอะนะ
สีนุกฟิวไม่ใช่
แบบ
สีนุก
สองครับ
บ๊อบนี่กาแฟแม็กอะเป๊ปซี่แม็กอะ
เอาไหม ซอสแท็กซี่ไหม
เอามาเป๊ปซี่แม็กกับเขาอะ
เย็นไหมถ้าไม่เย็นใส่น้ำแข็ง